รถ Ford Everest Sport Special Edition นี่เป็นตัวปี 2025 เลยครับสำหรับ Everest ตัวนี้นะ เปลี่ยนล้อใหม่ฮะ ต้องเป็นล้อ forged แล้วชั่วโมงนี้ น้ำหนักจะได้เบาขึ้นนะ แล้วก็มีรายละเอียดของก้านล้อที่มากขึ้นกับล้อตัวนี้ครับผม เป็นล้อของ DEM Forged เป็นล้อสไตล์ฝั่งอเมริกานะฮะ นี่โลโก้สวยครับ ตัวนี้มาในสีดำเงาฮะ แล้วก็ลายนี้จุดเด่นอีกตัวนึงก็คือลักษณะเป็น port ที่เจาะข้างก้านเห็นไหมฮะตัวนี้เป็น port เจาะข้างก้านนะครับ เป็นรายละเอียดของงานล้อ forged นะครับจับคู่กับยางโตโย Open Country AT ตัวนี้2 6 5 55 20 นะโตโยเป็นยางประเทศญี่ปุ่นครับอ่ะเดี๋ยวไปชมภาพการติดตั้งหล่อๆกับ Ford Everest แล้วก็ล้อ DEM Forged กันครับ
First. In a hotel lobby, damn, I pack it up. Step, step, 7, 6, 5, I'm whipping it. Rollie on my wrist is president. Step, free, free.